เรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ กินยังไงให้แก่ช้า กินแบบไหนให้ได้สุขภาพที่ดี กินยังไงลดความเสี่ยงการเกิดโรค อยากรู้แล้วก็ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับคนรักสุขภาพหรือว่าอยากจะเริ่มดูแลสุขภาพให้ดีด้วยกันค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่าถึงนะคะการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อได้อายุที่ยืนยาว ได้สุขภาพที่ดีสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุไทยเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นนะคะ จากวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีในการรักษาโรค แต่ก็ต้องสู้กับอาหารที่เปลี่ยนรูปแบบไปค่อนข้างจะเยอะค่ะ ซึ่งอาหารแปรรูปต่างๆนี่แหละนะคะจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้ แล้วก็เป็นต้นเหตุหนึ่งนะคะของการเกิดโรคการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ช่วยให้ผู้สูงวัยเนี่ยลดเสี่ยงโรคได้แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้นอย่างมีสุขภาพดีได้ค่ะคลิปนี้เรามีข้อแนะนำนะคะวิธีการเลือกกินแบบไหนบ้างที่ดีต่อสุขภาพมาติดตามด้วยกันค่ะ กินอย่างไรให้อายุยืนดูอ่อนกว่าวัยและลดเสี่ยงโรค1ค่ะเขาบอกว่ากินน้อยแก่ช้ากินมากแก่ไวเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยการใช้พลังงานของร่างกายก็ไม่ได้มีความจำเป็นแล้วนะคะว่าต้องทานอาหารให้เยอะนะคะแต่ต้องมีพลังงานที่เพียงพอค่ะถ้าเราสังเกตกันนะคะก็จะเห็นผู้สูงอายุที่มีอายุเยอะๆอายุยืนเป็นร้อยปีเนี่ยเขาจะมีรูปร่างที่ไม่ได้ใหญ่น้ำหนักตัวก็ไม่ได้เยอะอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีเลยนะคะไม่อ้วนจนเกินไปไม่ผอมจนเกินไปค่ะถ้ากินให้น้อยลงนะคะหรือว่ามีการทำ IF ด้วยก็จะทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการที่เรียกว่าเกิดการเก็บกินเซลล์ที่ตายแล้วเซลล์ที่ไม่ดีนะคะซึ่งจะทำให้สุขภาพดีขึ้นมีอายุยืนยาวขึ้นได้ค่ะอย่างที่2ค่ะน้ำตาลคือยาพิษอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยยิ่งกินยิ่งแก่ค่ะเป็นคำเปรียบเปรยที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นโมเลกุลเหนียวนะคะที่จะไปเกาะตามเซลล์ต่างๆไปเกาะโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกายนะหรือว่าเกาะคอลลาเจนเกาะคอลลาเจนเนี่ยทำให้ผิวเหี่ยวง่ายแล้วก็แก่ไวด้วยนะคะเกิดริ้วรอยได้ชัดเจนขึ้นและที่สำคัญถ้าเกิดว่าไปเกาะโปรตีนสำคัญของสมองเนี่ยอันนี้นะคะส่งผลเสียมากๆเพราะว่าจะเพิ่มความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้นะคะ3ค่ะเขาบอกว่าเลือกกินแป้งแป้งที่ดีค่ะแป้งที่ดีคือแป้งที่ไม่ขัดใยนะคะแล้วก็ข้าวไม่ขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะมันเผือกฟักทองธัญพืชต่างๆแครอทซึ่งอาหารกลุ่มนี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่จะค่อยๆปล่อยพลังงานช้าๆทำให้ระหว่างวันก็จะรู้สึกอิ่มท้องนะอยู่ท้องได้นานขึ้น ต่อไปก็คืออย่างที่4ค่ะหลีกเลี่ยงผลไม้น้ำตาลสูงนะแม้ว่าผลไม้เนี่ยเขาจะมีประโยชน์มีวิตามินมีแร่ธาตุก็จริงแต่นะคะควรเลือกผลไม้ที่ไม่หวานจนเกินไปค่ะเพราะว่าผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงเช่นอินทผลัมแตงโมสับปะรดมะม่วงก็จะส่งผลเสียให้เกิดภาวะการอักเสบในร่างกายได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรเลือกชนิดผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำไม่หวานมากนะคะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นอะโวคาโดนะคะเชอร์รี่แอปเปิลสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นแก้วมังกรก็ได้นี่ก็อร่อยแล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะอย่างที่5ค่ะเลือกกินผักผลไม้หลากสีค่ะต้องบอกว่าผักผลไม้ที่มีสีแตกต่างกันเนี่ยก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆแล้วก็ได้วิตามินที่แตกต่างกันด้วยนะคะอย่างเช่นมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงจะให้สารที่เป็นตัวปกป้องเม็ดสีผิวค่ะผิวก็จะแข็งแรงนะคะส่วนสีแดงสดจากมะเขือเทศเนี่ยก็จะมีในส่วนของไลโคปีนนะคะโดยมะเขือเทศเนี่ยต้องผ่านความร้อนก่อนถึงจะมีไลโคปีนออกมาก็จะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายได้นะอีกทั้งก็จะ มีในส่วนของผักสีเหลืองแครอทฟักทองนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระได้นะคะส่วนผักสีเขียวต่างๆอันนี้ก็มีความจำเป็นวิตามินก็เยอะนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของได้รับกากใยนะคะในการขับถ่ายด้วยนะคะอย่างที่6ค่ะโปรตีนที่ดีนะคะก็คือโปรตีนที่ได้จากปลาไข่นะถั่วเห็ดสาหร่ายนะคะสำหรับไข่ไก่เนี่ยหากรับประทานให้ถูกวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการต้มนึ่งลวกนะคะไม่ทอดไม่ผัดน้ำมันเยอะจนเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงขึ้นนะคะ7ค่ะไม่ควรกินอาหารซ้ำๆเพราะอะไรนะเพราะว่าการที่เรากินอาหารซ้ำๆเนี่ยหรือว่าอาหารเดิมๆก็จะได้วิตามินซ้ำๆนะสารอาหารก็จะไม่เพียงพอขาดวิตามินที่จำเป็นอื่นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกทานอาหารที่หลากหลายขึ้นค่ะ8ค่ะเลือกกินไขมันดีนะคะไขมันดีนี่มีประโยชน์นะคะอย่างอะโวคาโดแล้วก็ถั่วต่างๆนะคะ9ค่ะกินอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะเพื่อให้เซลล์ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะเช่นผักใบเขียวนะคะและ10ค่ะเลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะรวมถึงสารทดแทนความหวานต่างๆนะเพราะว่าจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลได้ถึง 49% เลยนะคะ แล้วก็ความอันตรายของอาหารแปรรูปเนี่ยสามารถก่อให้เกิดมะเร็งได้เลยนะคะเมื่อเรามีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้ดูแลตัวเองนะคะให้ดีในวันนี้เนี่ยนะคะการใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดการกินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะผนวกกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้อาหารการกินก็มีที่ รูปแบบที่เปลี่ยนไปมากขึ้นนะคะมีการแปรรูปมากขึ้นนะคะซึ่งอาหารประเภทนี้ก็จะส่งผลต่อการอักเสบแล้วก็กระทบต่อการทำงานของเซลล์ทำให้ส่วนหนึ่งก็ไปเพิ่มความเสี่ยงนะคะในการเกิดโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองตีบได้นะคะดังนั้นเนี่ยอาหารก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญอย่างแรกเลยนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะที่จะช่วยนะคะป้องกันหรือว่าก่อให้เกิดโรคในอนาคตได้นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็ต้องหันมาใส่ใจนะคะดูแลนะคะตัวเองแล้วก็ตระหนักในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินของวัยไหนก็ตามนะคะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็มีข้อมูลดีๆค่ะมาฝากไว้ในเรื่องของการบริโภคอาหารเพื่อการมีสุขภาพที่ดีนอกจากการบริโภคตามหลัก5หมู่แล้วเนี่ยทางสำนักโภชนาการกรมอนามัยเขามีข้อแนะนำการบริโภคตามโภชนาการบัญญัติ9ประการไว้ให้ค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยกินอาหารให้ครบ5หมู่เพื่อควบคุมน้ำหนักตัวเองค่ะ2นะคะกินข้าวเป็นหลักและสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะคะ3กินพืชผักให้มากและผลไม้เป็นประจำค่ะผลไม้ที่มีค่าดัชนี น้ำตาลนะคะตับอันนี้ก็จะดีมากค่ะ4นะคะกินเนื้อปลาเนื้อสัตว์ไข่และถั่วเป็นประจำค่ะ5ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย6กินอาหารที่มีไขมันแต่พอเหมาะ7นะคะหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดและเผ็ด8เนี่ยกินอาหารที่สะอาดปราศจากสารปนเปื้อนและ9ค่ะงดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะนี่เป็นบัญญัติ9ประการค่ะสำหรับการกินเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะโดยสำนักโภชนาการกรมอนามัยที่มีข้อแนะนำกันไว้ค่ะวันนี้ก็สามารถนำทั้ง9ข้อนี้ไปปฏิบัติกันได้นะคะเพราะว่าการกินอาหารเพื่อสุขภาพโดยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์และก็หลากหลายประเภทในปริมาณที่เหมาะสมก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานและก็สารอาหารที่จำเป็นได้ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้นะคะนอกจากนี้ค่ะที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องการดื่มน้ำให้เพียงพอโดยเฉพาะน้ำเปล่านะคะการออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอและจัดการกับความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสมนะคะจะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจแล้วล่ะค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้เนี่ยทำได้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคุณและคนใกล้ชิดยังมีอีกเยอะนะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ